ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทชั้นสี่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีจังหวัดสระบุรีประชุมขับเคลื่อนนโยบายซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมนโยบาย การปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมี นางสาวกาญชนิษฐาเอกแสงสีท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงาน ทุกกลุ่มงานและหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าร่วมประชุมมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสระบุรีร่วมประชุมสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีได้ชี้แจงการ ทำรายงานประชุมการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยในการนี้ก่อนจะมีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบใบประกาศเกียรติคุณก่อนที่มีกิจกรรม ทางสังคมดีเด่นระดับจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนหนึ่งแห่งได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาคที่ประชุมได้เริ่มประชุมระเบียบวาระมีเรื่องงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วทางการปฏิบัติ ในการปฏิบัติและการบริหารงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น การเสนอคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์การบริหารส่วนตำบล การขับเคลื่อนน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการชี้แจงนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยด้านเศรษฐกิจการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยนำอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์มาเป็นกลไกในการสร้างรายได้เพื่อสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากการจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวัน กรณีเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันโรงเรียนระดับ ชั้นมัธยมปีที่หนึ่งถึงปีที่สามในโรงเรียนขยายโอกาส ทางการศึกษาการเร่งรัดเงินอุดหนุนเฉพาะกิจในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับอนุมัติ ให้กันไว้เบิกเดือนปีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การตรวจสอบด้านการเงินการคลังการบัญชีการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประเมินคุณธรรมแบบโปร่งใส